อยากสบายมานั่งเปล เดี๋ยววางกล้องก่อนนะจ๊ะ วางกล้องก่อนนะคะ อึบเห็นเราหรือเปล่า เห็นเราหรือเปล่ากล้อง ชื่อ กล้องไม่เห็นเราเห็นแต่หนูนะ
ขออยู่ด้วย บรรยากาศแบบนี้ไม่ชอบนะ ถ้าเกิดบ้านเราอยู่ใกล้ๆน้ำตกดีฮะ เราก็กางเต็นท์เราก็ถ่ายธรรมชาติมีอะไร สบายเลย
ซื้อมีตังค์ซื้อโต๊ะแคมปิ้ง ก็จะถ่ายธรรมชาติให้ดู ธรรมชาติสวยงามให้เพื่อนๆรับชมเนาะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆรอรับชมความสวยงามของธรรมชาติที่อุทยานแห่งนี้นะคะ อุทยานเขาเรียกอุทยาน อุ้ยเดี๋ยว <laughs> เกือบแล้ว
ถ้าเกิดแม่ตกเมื่อไหร่เรียบร้อยหนูก็ตกตาม
เลย
นั่งแบบนี้ก็ได้นะถ้าเอา
พ่อไปไหนล่ะ
เว้ย ห้องน้ำอยู่นู่น
ไหน
อยู่นู่น ยืนอยู่ แต่ก่อนจำได้ไหมนั่นจะมีโต๊ะวางอยู่ใช่ไหม จำได้ไหมแม่ แต่หนูจำได้ จำได้ว่ามีโต๊ะนั่น
ให้พ่อถ่ายรูปให้นะ จบแล้วค่ะ นั่งเปลนะคะ นั่งเปล